สวัสดีค่ะ แบงค์กับกอบนะคะ วันนี้เราสองคนก็กำลังจะไปวัดกันนะคะ เขาฮ้องว่าหยังนะ ไปเพล
ไปเพลพระ
ไปเพลพระกันเด้อจ้า มื้อนี้กะ เขาว่าแบบอีสานลาวๆ มื้อนี้ก็จะไปเพลพระกันนะคะ เป็นไก่ที่พี่อ้วนเหมาเมื่อวานนะคะ ก่อนพายุจะเข้านะคะ แค่นิดเดียวค่ะ ฉิวเฉียดมากเลยนะคะ พี่อ้วนช่วยชีวิตแบงค์กับกอบสองคนเลยนะคะ ตอนนี้เราสองคนกำลังเดินทางกันเด้อจ้า กำลังไป วัดกะอยู่ประมาณ 5 โลปะ ประมาณ 5 กิโลนะคะ นี่ก็จะมีข้าวเหนียว มีไก่ทอด และกะมีขนม มีน้ำนะคะ มื้อนี้แบงค์กะเอาไปร่วมทำบุญด้วย เป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะ ทำบุญร่วมกัน ตักบาตรร่วมขัน เพื่อชาติหน้าได้เฮ็ดบุญร่วมกันอีกค่ะ เพื่อเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะค่ะ อันนี้ก็ระยะทางไปวัดนะคะ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลเท่าไหร่ เลี้ยวลงซอยนี่ก็ฮอดแล้วค่ะ เพราะว่าตอนเช้าอ่ะ พระเพิ่นฝนตกค่ะมื้อนี้นะ ฝนตกตั้งแต่มื้อคืนแล้วกะ มื้อเช้านี่พระบ่ได้ออกมาบิณฑบาตนะคะ ก็เลยมาเพล มาเพลพอดีกะมีเณรน้อย มีหยังนำ ก็เลยเอาขนมเอาน้ำเอาหยังมาพร้อมนะคะ พอดีแม่กะเฮ็ดกับข้าวมาเพลพร้อมนำกันพร้อมนะคะ ฝากมาเฮ็ดบุญนำกัน อันนี้ค่ะ บรรยากาศทุ่งนาบ้านเรานะคะ อันนี้คือบ้านกอบนะคะ มื้อนี้กะครึ้มค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าค่ะ เหมือนพายุ เขาบอกว่าพายุเข้าฮอดวันที่ 14 มันแม่นอีหลีบ่เนาะ สิได้ขายไก่บ่ล่ะมื้อแลงนี้ กะมืดครึ้ม มื้อคืนนี้กะมาฮอดบ้าน ฝนกะตก ไฟกะดับ ดับจนฮอด 4 ทุ่มเนาะ ดับจนฮอด 4 ทุ่มค่ะ ฝนตกไฟดับ พายุลมแฮงคักเมื่อคืนนี้ แบบทั้งฝนทั้งลมมาหมดทุกอันเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ บรรยากาศสบายๆ ค่ะ บ้านเฮา ข้าวกำลังออกฮวงค่ะ เนี่ยค่ะ ข้าวกำลังออกฮวง กำลังงาม ก็คือธรรมชาติมากค่ะ อยู่นี่นะ นี่นะคะ วัดก็อยู่ข้างหน้านะคะ ฮอดแล้วค่ะ พอดี วัดก็ติดทุ่งนาเลย วัดบ้านนะคะ นี่ค่ะ ร่มรื่นมากเลย โพนสวรรค์นะคะ วัดโพนสวรรค์ เขาฮ้องว่าวัดหยังนะ วัดผักขะแยงบ่
พักขยา
ผักขะยา เป็นหยังคือฮ้องว่าวัดผักขะยา
เอ้า ชื่อบ้านพักขยา
อ๋อ <laughs> แต่ว่าชื่อเทิงหัววัดมันฮ้องว่าวัดโพนสวรรค์เด้
เอาก็ชื่อวัด
บ่
คือวัดหัวดอนนั่นล่ะ มันมีอยู่บ่วัด ชื่อวัด
นี่นะคะ ฮอดวัดแล้วเด้อค่ะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแบงค์จัดอาหารจัดหยังขึ้นเพลพระแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาถ่ายคลิปต่อ อันนี้ก็ถึงแล้วนะคะ โอ้ ลูกน้องเพียบเลยอ่ะ <laughs> อ้าว
ถวายลูก
ตอบถวายเลย
ถวายเรา ถวายเลย เอามาเอาที่เอามา มาได้มาก็ได้ มา
ถวาย จับถวายก่อน
สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะสุขัง พะลัง
อันนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถวายเสร็จแล้วนะคะ
บ่โทรมาแจ้งล่วงหน้าเนาะ
เห็นมื้อนั้นหลวงพ่อว่าเณรน้อยมักกินไก่ เพิ่นมาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นนะคะ
สาธุแล้ว
แซ่บบ่แซ่บหลวงพ่อติได้เลยค่ะ
จัดการเบิดแล้ว
อันนี้พวกหนูเฮ็ดขายกันนะคะ อยู่นาแก
โอ้ อยู่นาแกวะ
แม่นค่ะ
ว่ามันไก่หาดใหญ่วะ ที่ไปถวาย
บ่แม่นครับ
เจ้าว่า
ธาตุพนมครับ
สูตรธาตุพนมนะคะ
ลงมาให้มีทานเด้อ โอ้ย มันก็แซ่บเลย ขออนุญาตชิมก่อน
ได้เลยค่ะ
ข้าวเหนียวจัดการ
แม่นว่า <laughs> ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะคะ
เหนียว น้ำจิ้ม
ลืม อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ กำลังจะกลับบ้านกันนะคะ ก็วัดบ้านเรานะคะ เรียบๆ ง่ายๆ เพราะว่ามีพระไม่กี่องค์นะคะ ก็มีแต่เณร มีพระจักองค์นะ พระสามองค์ มีพระสามองค์ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นเณรนะคะ ตามที่พี่ๆ เห็นในคลิปเลยนะคะ นี่ก็ง่ายๆ เรียบๆ ของพวกแบงค์นะคะ ยังไงก็เป็นสะพานบุญบอกต่อนะคะ นี่ร่มรื่นมากเลยค่ะ ที่วัด ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ พวกเราสองคนขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ